สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนครับ ครับพี่น้องวันนี้สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ด อั่วปลาพี่น้อง อั่วปลาดอกแค อ่า ขั้นตอนแรกเราก็ให้ฟักเนื้อปลา หลังจากนั้นเราก็ตำตำเครื่อง มีกระเทียมหอมหัวแดงพริกแห้งลงไปครับพี่น้องครับอันใดที่มันหอมๆแซ่บๆตำลงไปให้มันละเอียดโขลกให้มันละเอียดหลังจากนั้นเราก็เอาปลามาใส่ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ยั่วยั่วยั่ว ตำให้มันเข้ากันพี่น้อง ตำให้มันเข้ากันแผลละเอียดครับ ทั่วทั่วทั่วเข้าไป ตำแล้วแล้วเฮาสิ ปรุงรสครับพี่น้องบาดที่นี่ หลังจากที่เฮาตำให้เครื่องให้ปลาเข้าครับ พริกแห้งแล้วเฮาก็สิมาปรุงรส อ่า ใส่ใบมะกรูดลงไป ใส่ใบมะกรูดลงไปหอมๆขาดบ่ได้ครับยั่วยั่วยั่วเข้ากันครับ เครื่องที่เราใส่มื้อนี้ก็มีใบมะกรูดมี อ่าตะไคร้ หอมแดงกระเทียม เติมด้วยน้ำปลาผงชูรสอิหยังก็แล้วแต่ไผสิใส่ แซ่บๆเติมด้วยผงนัวเลยครับนี่ขาดบ่ได้ ผงนัว แล้วก็ หัวเสียพี่น้องนี่หัวเสียใส่ลงไปเลย ขาดบ่ได้ครับใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หัวเสียลงไปใส่เกลือลงไปนำจักหน่อย ส่วนที่ผมบ่ใส่ปลาแดกนะครับเอา เติมซอส ซอสหอยลงไปจักหน่อยพอมีความกลมกล่อมครับพี่น้องครับ อืมแล้วก็มายั่วเข้ากัน ผู้ใดเคยเฮ็ดบ่อ่าคอมเมนต์บอกผมหน่อยเด้อครับเด้อ เฮ็ดคือกันบ่พี่น้อง หลังจากที่ได้แล้ว เราก็สิมายั่ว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 แล้วเราก็สิมาเอา เอาเส้นมาใส่พี่น้องบาดทีนี้ ยั่วแล้วเราก็สิมายั่วใส่เส้น ยั่วยั่วยั่วเข้ากัน ก็สิเอาวุ้นเส้นครับ ใช้เป็นวุ้นเส้นนะครับ ใส่เป็นวุ้นเส้น เอ่อ ตัดตัดได้แล้วเราก็เอามายั่วใส่กันเลย ยั่วใส่กันคลุกคลุกเคล้าให้มันเข้ากันเพิ่นว่า อืมอันนี้ภาษาอีสาน วันละคำ เว้าไทยมันลิ้นแข็งพี่น้องครับเว้าภาษาบ้านเรานี่ล่ะเนาะอืม อ่าคลุกเคล้าให้เข้ากัน จั่ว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 จนเข้ากันดีๆแล้วอะ หลังจากนั้นเราก็สินำ นำดอกแคที่เราล้างไว้ นำดอกแค ดอกแคเพิ่นเอิ้นดอกแคอิหยังบ้านพี่น้อง เอิ้นว่า ดอกแคอิหยังแคอ่าวหรือแค แคป่านี่ครับนี่ เพิ่นเอิ้นว่าแคหยัง เราก็สิปั้นขอหลอแขแลไว้ปั้น แล้วก็นำมายัด ขออนุญาตใช้มือเปล่าๆเด้อครับเด้อเฮ็ดกินเองบ่ได้เฮ็ดขายครับผม อาจจะได้เพิ่มความนัวไปในตัวก็ได้ อ่า พันใส่ดีๆเราก็สิใส่ซึ้งครับ ยัดจนว่าหมดพี่น้อง ปลาโตใหญ่เติบโตเป็นกิโล มาใส่วุ้นเส้นให้หอมบาดทีนี้ ใส่เข้าไป พับพับพับ อันนี้ก็เป็นศิลปะอีกแบบหนึ่ง กุลผู้ชายอันนี้บ่แม่นกุลสตรีครับ อ่า เฮ็ดกินเองครับพี่น้องครับ บ่ถนัดใส่นี่ก็บ่แล้วต้องเอาซึ้งมาใส่เลย เอาถ่านซึ้งใส่ครับ เราสิมายัดแล้วก็พับใส่ถ่านซึ้งเลยครับ เอาเอาใส่ถ่านซึ้งโลดมันจั่งแล้ว ปั๊บ พับบ่งามปานใดดอกครับพี่น้องบ่มีฝีไม้ลายมือเรื่องหมู่นี้ <laughs> พับใส่ถ่านซึ้ง จนว่าเต็มถ่านซึ้งครับ พับแล้วแล้วเต็มถ่านซึ้งแล้วเราก็สินำ ขึ้นไปข้าง อ่าข้างไฟเอาไปนึ่งครับพี่น้องครับ ส่วนนี้คือนึ่งเอา เราก็แตะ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 ให้มันพอแน่นๆพอพอมันอยู่พอมันบ่แตกครับพับเข้าไปเดี๋ยวมันสิอยู่กันเองครับพี่น้องครับจับก้อนกันเอง อืม ถ้าผู้ใดเคยเฮ็ดแหน่สูตรนี้ คอมเมนต์มาบอกได้เด้อครับเด้อ เฮ็ดคือกันบ่พี่น้อง อั่วดอกแค บ้านผมเอิ้นอั่วดอกแค อั่วปลาดอกแคมันว่า อันนี้ผมใส่เป็นปลานิล ปลาดอก ใส่ปลานิลกับ วุ้นเส้นครับพี่น้องครับ พับไปจนว่า เราก็หลังจากนั้นเราก็สิไปค้างเทิงน้ำอืม หลังจากนั้นเราไปค้างค้างใส่น้ำร้อนใส่ซึ้งยัดหม้อกอก เปิดแก๊สตับปิดฝา รอสามสิบนาที เราสิมาชมผลงานครับเอา อายทวนทวนบาดทีนี้หอมห่วยๆเอ้ยเป็นตาแซ่บครับพี่น้องเอ้ย อืม เฮาสิเอาไปซิมเบิ่งบาดทีพี่น้องครับ ซิมเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่แซ่บ อืมมันก็ต้องแซ่บอยู่แล้วเพราะว่าเจ้าของเป็นคนเฮ็ดอืม เอาไปซิมเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ เอากรรมการที่มาซิมเบิ่ง ฮ้อนๆเด้ระวังดาดปากนะกรรมการเอ้ยอืม เอาซิมแบบผู้ดีว่าซั่นเด้ ใส่ช้อนซิมเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ใส่ช้อนซิมว่าสิแซ่บบ่แซ่บรอกรรมการตัดสินครับ เป่านี่เด้อล่ะกรรมการก็ได้ เอาโมมกรึบ ค่ายโพบัดนี้ว่าเด้ อืม อืม